ทำพวงมาลัยจากลวดกำมะหยี่กันค่ะ ใช้ลวดกำมะหยี่สีเขียวฟ้าขาว ลูกปัดรูปดอกไม้ เม็ดไข่มุกสีขาว พันลวดกำมะหยี่สีขาวให้เป็นเกลียวแบบนี้นะคะ พันกับดินสอหรือปากกาค่ะ ทำเป็นเกลียวแบบนี้แล้วดึงออกนะคะจำนวน 5 อันค่ะ นำลวดกำมะหยี่สีฟ้า 2 เส้นนะคะ มาพันเข้ากับดินสอแบบนี้เลยค่ะ พันให้เป็นเกลียว แล้วค่อยๆดึงออกจากดินสอค่ะ ทำทั้งหมด 2 อัน เราจะทำดอกไม้สีฟ้าแบบนี้ค่ะ นำลวดกำมะหยี่มาพันเข้ากับดินสอให้เป็นเกลียวแบบนี้ 4-5 รอบ แล้วบิดด้านล่างให้ติดกัน นำเส้นที่ยาวกว่านะคะ สอดเข้าไปในช่องวงกลมแบบนี้ค่ะ แล้วดึงลวดให้มาติดกันที่ด้านล่าง บิดให้ติดกันเลยค่ะ จากนั้นใช้มือจัดแต่งให้เป็นกลีบดอกไม้นะคะ ทำทั้งหมด 4 ดอก ทำกลีบเลี้ยงดอกไม้สีเขียวค่ะ เหมือนเดิมนะคะ นำลวดสีเขียวมาพันเข้ากับดินสอ 4-5 รอบ จากนั้นบิดด้านล่างให้ติดกันค่ะ ดึงออกจากดินสอนำเส้นที่ยาวกว่าสอดเข้าไปในช่องวงกลม บิดลวดด้านล่างให้ติดกันเลยนะคะ จากนั้นใช้มือค่อยๆแยกกลีบออกมาแบบนี้ค่ะ จะได้ 4-5 กลีบ จัดแต่งให้เหมือนกลีบเลี้ยงนะคะ ทำ 4 อันค่ะ ประกอบตัวพวงมาลัยนำลวดสีขาว 1 เส้นมาสอดเข้ากับห่วงสีขาวแบบนี้นะคะ 3 ห่วงค่ะ ให้เขาอยู่ตรงกลางของลวด จากนั้นนำห่วงสีฟ้ามาใส่เข้าริมทั้งสองฝั่งค่ะ เห็นไหมคะ เขาจะมีลวดที่เหลือแบบนี้ เราดันตรงกลางให้เขาชิดกันค่ะ นำลวดสีฟ้าใส่ทั้งซ้ายและขวา จะเป็นตัวพวงมาลัยนะคะ บิดด้านล่างให้ติดกันเลยค่ะ จะได้เป็นตัวพวงมาลัยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยจัดแต่งให้เขาเป็นวงกลมนะคะ เหมือนพวงมาลัยให้สวยงามค่ะ จากนั้นตรงอุบะเราจะใช้ลวดสีขาว 2 เส้น พับครึ่งแบบนี้แล้วใช้กรรไกรตัดค่ะ ทำเป็นอุบะ 3 เส้น โดยการนำลวดที่เราตัดนะคะ มาพับด้านล่างขึ้นเล็กน้อยแบบนี้ค่ะ ประมาณ 1 เซน สอดลวดด้านบนขึ้นไปที่ช่องของดอกไม้นะคะ ดอกไม้เขาจะมีช่องตรงกลางค่ะ ดึงลวดสีขาวที่พันไว้ด้านล่างขึ้นไปบิดติดกันกับลวดด้านบนนะคะ ดอกไม้จะไม่หลุด เสียบลวดไปที่ช่องตรงกลางของกลีบเลี้ยงเหมือนเดิมค่ะ ดึงให้เขาชิดติดกันแล้วก็เก็บปลายของลวดสีเขียวแบบนี้ค่ะ นำเกลียวลวดสีขาวมาใส่ที่ด้านบนค่ะ ให้เป็นตัวของอุบะนะคะ แบบนี้ค่ะ ทำทั้งหมด 3 อัน แล้วพันติดกันเลยค่ะ เป็นอุบะ3ชายนะคะ พันติดกันแล้วนำไปมัดเข้ากับตัวพวงมาลัยค่ะ มัดติดกันแล้วใช้ลวดสีขาวเส้นที่ยาวค่ะ เสียบไปตรงกลางของกลีบเลี้ยงสีเขียว และตรงกลางของดอกไม้สีฟ้า แบบนี้ค่ะ จากนั้นนำลวด สอดเข้าไปด้านล่างของดอกไม้และกลีบเลี้ยงนะคะ มัดให้ติดกัน ถ้าเขายาวมากเราก็ตัดออกค่ะ หรือพันไปที่ด้านหลังแบบนี้ จะได้เป็นตัวพวงมาลัยแล้ว เราจะตกแต่งด้านหน้าของพวงมาลัยปืนกาวยิงไปที่ตรงกลางของดอกไม้
ใช้
แล้วติดด้วยลูกปัดรูปดอกไม้ค่ะ ถ้าไม่มีก็ใช้ลูกปัดเม็ดไข่มุกสีขาวค่ะ ตกแต่งชายพวงมาลัย ยิงปืนกาวไปที่กลีบเลี้ยงสีเขียว แล้วก็ใส่เม็ดไข่มุกสีขาวแบบนี้ค่ะ ทั้ง 3 เส้น เสร็จแล้วค่ะ